ชัดเจนเลิกไม่เลิก ภาพเดียวเอาอยู่เคลียร์สงสัยเวียร์เบลล่าถูกโยงคู่รักเลิกกันเงียบๆ พักใหญ่ๆที่ผ่านมาคู่รักข้ามช่องอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่าราณีถือว่าเป็นอีกคู่ที่ตกเป็นประเด็นโยงในข่าวอักษรย่อเพจดังว่า เรื่องคู่รักดาราที่เลิกกันเงียบๆในช่วงปีใหม่ แต่ล่าสุดนะครับแฟนๆก็ใจชื้นหลังคืนสิ้นปีที่ผ่านมาผู้จัดการส่วนตัวของสาวเบลล่าก็จัดให้เสิร์ฟความฟินภาพคู่ของเวียร์เบลล่าใช้เวลาเค้าดาวน์ต้อนรับปีใหม่อยู่ด้วยการออกมาสยบข่าวรักร้าวลงไปแบบปิดจ๊อบทันที งานนี้เสียงแซวจากแฟนๆดังกระหึ่มนะครับ บอกว่าภาพนี้ดีต่อใจเป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่จริงๆ ผู้จัดเสิร์ฟเองเลยจ้า ขอบคุณนะฮะ เขาดาวมันมีแค่สิ้นปี แต่เขารักเธอนะคนดีมันมีตลอดไป Happy New Year 2021 คุณพลอยเจ๋งที่สุดภาพนี้ภาพเดียวสยบทุกข้อกังขาแบบไม่ต้องตอบข้อสงสัยขอบคุณค่ะ สุดยอดเลยคุณพลอยซึมมาหลายวันพอเห็นภาพนี้รู้สึกดีใจขึ้นมาทันที จะได้รู้สักทีหายห่วงกันไป ขอให้มีภาพคู่ออกมาให้เห็นกันบ่อยๆนะคะ จะได้ดีต่อใจ และนี่คือข่าวอัปเดตล่าสุดนะก็เป็นภาพคู่ของเวียและเบลล่านะครับร่วมเขาดาวฉลองปีใหม่ด้วยกันนั่นเองนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน